ม
บางวันก็บอกเมียเขาก็ไปทำงานบ้างไปซ่อมข้าวให้คนอื่นเขาได้ทำงานได้
ครับผม คุณตาคิดว่าใช้ชีวิตคุ้มไหม?
บางทีก็คุ้มบางทีบางวันก็ไม่คุ้มนะเหนื่อยมากก็น้อยใจเหมือนกันนะ
อืม
มีนะบางคนไม่เกือบท้อก็มี
ครับ
คนเรามีท้อมีบางทีก็ต้องคิดบางทีก็มีความมีกำลังใจมั่ง
อ๋อ
โทรไปมีลูกหลานโทรมาเออพออย่าน้อยใจ
อา โอ้ คำพูดนี้ดีมากเลยนะ
อืมอืมอืมลูกก็มีอยู่
อา กำลัง กำลังใจจากลูกนะ
ใช่ทุกวันนี้ก็อาศัยว่าลูกสุนสุดท้องก็พอมี
อา กำลังใจ
อืม
ครับ พอเป็นที่พึ่งได้แล้วกันนะ
เออดึงได้
ครับผม
หาไอ้คนเล็กก็หาเงินส่งว่ารถอยู่
ครับผม
ราคารถเจ็ดแปดแสนนะไม่ใช่เล่นนะทุกวันนี้เป็นล้านมั้งไม่รู้รถ
อืม ครับ ครับผม
แปดแสนแล้วประกาศไปเป็นเป็นล้านมั้งก็ไม่รู้เออ
อืม พ่อแม่ก็ต้องช่วยเต็มที่เลยนะ
เออก็แต่แกก็ไม่อยากให้เดือดร้อนหรอกว่าเออพ่อมันต้องเดือดร้อน
แต่เราก็ทำหน้าที่ของเรานะ
เออทำหน้าที่
อืม ผมว่าดีนะ
บางทีเขาก็โทรมานะว่าเออมีตังค์ใช้ไหมพ่อ
อา คำพูดนี้ดีนะ
เออผมพูดกับแม่อยู่
อา
เออเออแม่ว่าเออและเองมีงวดตังค์ส่งงวดรถไหมต้องถามกลับถ้าไม่ถามมันเรื่องไม่รู้เรื่องอีก
อา เดี๋ยวกลัวว่าเขาไม่มีเนาะ
เออกลัวเออกลัวเขาไปอยู่กินลำบากเลยง่าย
ครับผม
เขาทำงานแต่ละวันเขาไม่ได้หยุดได้หย่อนเนาะ
อืม ครับผม
ปีหนึ่งบางทีก็เนอะเทศกาลเขาก็กลับบ้านนะ
อ๋อ
ก็ออกมาใหม่
ทำไมได้ยื่นคอกออกมาใหม่
เอาเยอะเนาะเรื่องวัวมันก็เริ่มเยอะไปก็ต้องเยอะออกมาเนี่ย
อ๋อ เมื่อก่อนแคบนะครับ
ใช่ทีแรกนอนไม่เยอะนะฮะ
มีผลเสียอะไรบ้าง มีผลเสียอะไรบ้างเมื่อก่อนแคบ ๆ นี่
เอามันก็ต้องเอาขี้วัวออกว่าออกข้างนอกว่าว่าวัวมันนอนไม่มีที่นอนนะ
อ๋อ
ไม่ใช่วัวมันจะได้หลับนอนสบายที่ไหน
<laughs>
<laughs>
คอกแคบนี่ไม่ได้นอนเลยนะตานะ
ใช่เพราะว่ามันเยอะไม่เดี๋ยวมันก็ถ้าปล่อยหมดนี้มันก็ชนกัน
แล้วก็ อา อื
มันต้องมัดไว้เป็นแต่ละตัว
ม ครับผม
ตัวนี้ต้องสองตัวนี้มันก็โตแล้วเนี่ยเหลือตัวเล็กที่สองตัวน่ะ
ครับผม แต่ว่าสภาพดีนะตานะ
ครับ
ทำไมถึงได้สภาพดีจังเลยครับ
อ้าวก็ก็ดูแลทุกวันเนาะ
หาให้กินอิ่มเลยใช่ไหม
ใช่
<chuckles>
ต้องให้มันกินอิ่มถ้ามันกินไม่อิ่มเดี๋ยวก็มันคอกมันก็พังเนี่ย
เอาอย่างงั้นเลยนะ
<laughs> มันดิ้นเลยเลยกลัวเพ้ราะมันต้องให้กินอิ่ม
โอ ครับผม ถ้ากินไม่อิ่มนี่คอกพังแน่นอน
เพราะว่ามันต้องนอนแล้วไอ้ตัวมัดอยู่ใกล้ๆคอกเนี่ยมันดิ้นคุ้งขังคุ้งขังอย่างเดียว
อื ม แสดงว่าตอนนี้อิ่มแล้ว
เออตอนนี้มันอิ่มแล้วมันกินตั้งแต่เช้า
ไม่มีตัวไหนคุงคัง ๆ เลยนะ
ไม่แล้วตอนนี้มันก็ยืนนั่นนี่แหละ
อืม
ยังมีคนมาดูเนี่ยมันยังหิว <laughs> อยากกินอีกเลยวัวมันกินได้ทั้งคืนนะ
<laughs> อันนี้นะอ๋อ
อ่า วัวมันกินได้ทั้งคืน
แล้วคุณตาให้กินทั้งคืนไหม?
ไม่ให้กินแค่นี้แล้วตอนนี้ก็นู่นแหละพรุ่งนี้เช้านู่นแหละ
ทำไมถึงให้กินแค่นี้?
เอามันก็ได้กินเอาบางข้อเขาไม่ได้กินเลยบางวัน
อ๋อ
เขาให้กินแค่เวลาสองเวลาก็จบ
ครับผม
แต่บางว่าคอกมันเหมือนกัน
อืม
ว่าเราเลี้ยงวัวบางทีก็สงสารเนาะบางคนก็สงสาร
ครับผม
คนเราเนาะนึกว่าเหมือนคนเราหิวหิวมา บางวันมันหิวมาเนี่ยมันไม่รู้จะทำไง
อืม
ถ้ามันไม่มีให้กินกินฟางมันก็กินได้แค่นั้นละฟาง
ครับผม
ถ้าได้กินหญ้ามันจะ มีกำลังมั้งเหมือนกับคนเออเหมือนกับคนอะไรได้กินของได้ด
ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหม อ๋อ
ี
ครับผม แสดงว่าคุณตานี่เลี้ยงแบบเอาใจใส่มากๆเลยนะ
เอาดูทุกวัน
ให้อยู่ดีกินดีเลยนะ
ดูเลย ใช่
คอกเละๆก็ยื่นออกมา
เออใช่
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะยื่นคอกมาแบบนี้
เขาต้องกับปรึกษาลูกเมียเนาะ
ครับผม แล้วเขาว่าไงกันบ้าง
อ้าวเขาก็บอกว่าเออยืนออกมาเออใครยังชั่วหน่อย
อืม
แต่เวลานั้นก็ต้องเอาขี้วัวออกนะตอนนี้มันก็เริ่มเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
มันที่นอนมันที่มันเปียกมันเยี่ยวขี้อยู่ตลอดเวลานะมันจะได้กินเยอะมันก็ขี้เยอะ
อืม ครับผม แสดงว่าตอนนี้ก็พอเละพอแฉะนะแต่ก็แต่อ่า
นะตอนนี้มันแห้งโยนหน้าแล้งด้วยตอนนี้ฝนไม่ตกด้วย
ครับผม แต่ว่าพอมีที่นอนนะคุณตานะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าสวยมากเลยนะ
เอาสวยอยู่บางคนก็แต่ไม่ไม่อยากขายแล้วเสียดายว่ะ
ทำไม
เอามันสวยเนาะ
ราคาถูกไหม
ถ้าแล้ว ตอนนี้มันถูก
มีตัวไหนที่เขามาตีราคาให้บ้าง
อืมยังไม่บอกขาย
อ๋อแต่
เมียว่าขายไม่ได้มีแต่ตัวเมียอย่างเดียวเลย
โอ้ตัวเมียหมดเลย
มีแต่มีตัวเยี่ยมหมดเลยเนี่ย
อืม ไม่มีตัวผู้เลย <laughs> ไม่ได้ขายแน่นอน
ไม่มีตัวผู้สักตัวเลย เออไม่ได้ขาย
อ๋อ
บอกว่าไม่ขายเลี้ยงเลี้ยงวัวทุกวันนี้มาดู
ครับผม
แต่ถ้านี่ไอ้ตอนไอ้ตอนนี้ถ้ามันคลอดนะมันจะเป็นตัวผู้ตลอด
อ๋อ
ไอ้ หนึ่งสองสามตัวนั่นนะออกมาที่เป็นตัวเมียเลย
ไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายหรอก
แล้วคุณตาให้กินอะไรบ้างนี่
เอานี่ยานะก็หายาหาต้นข้าวให้มันกินมั่งวันนี้ก็วันวันถ้าวันไหนไม่มีต้นข้าวก็ต้องไปเอาหญ้า
อ๋อ
ไปเอากระหลาง
ครับผม หลักๆคือหญ้ากับฟางนะ
ครับ
หัวอาหารล่ะ
อาหารไม่เคยให้กิน นี่หัวโคกอยู่นี่อาหารไม่เคยให้กินสักเม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียวก็ไม่กินแต่ถ้าถ้ามีแบบอะไรนะที่ก้อน มีก้อนนะ
เกลือแร่
เออนั่นแหละมัดไว้เนี่ยมันจะ กินดีนะวัวแต่ตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อ
ถ้ามีนะมัดไว้นะวัวทุกตัวมันจะกินเลย
ครับผม
มีสามลูกสามลูกก็ไม่ไม่เหลือ
ไม่เหลือ <laughs> เลียดีมากอ๋อ
ใช่ใช่
ครับผม อันนี้คือเต็มที่เลยนะที่ซื้อให้กินนะ
เต็มที่แล้วนั่นแหละเต็มที่แล้วเนี่ยตอนนี้
อ๋อ แต่ว่าวัวถูกๆก็เลี้ยงได้
เออก็เลี้ยงไว้หั่นแหละไว้เลี้ยงไว้จนกว่าจะมีอะไรใช้ละทุกวันนี้เนาะคนเรา
อืม ครับผม
อายุปูนนี้แล้ว
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมอาตา
บางวันก็ท้อหน่อยเนาะเหนื่อยเนาะ
อืม
บางวันก็มีเหนื่อยเนาะ
ครับผม
ต้องทำไร่ทำนามั่ง
อืม
เหนื่อยก็ เยอะแยะอย่างการเหนื่อยมันมีทุกคนนั่นแหละว่าใครไม่เหนื่อย
ครับ อืม
บางวันงั้นก็คิดโอ้ทำไงวะ กว่าจะได้หญ้าตื่นเช้ามาต้องไปแต่เช้ามืดเลย
กี่โมง
บางทีพอไอ้นี่ไม่เนี่ยนะตื่นตีสี่นะตีสี่ตีห้าไปแล้วไม่รู้จะ
ไปหาหญ้านะ
ไปไปออกไร่นาได้มันก็สอบสองสอบมาก็เอา
อ๋อ
เจ๊งทุกวันนี้ไม่ได้ ไม่คิดเลยนะบางคนไว้มันไปเอาหญ้าตรงไหนแล้วบางทีก็มีนะบางคนก็เห็นว่ามันไปเอาตรงไหน
แต่ไปตั้งแต่ตีสี่แล้วนะอา
เออไปไปนาหนูไปนา
อา คุณยังนอนอยู่เลยนะผมลุกแล้ว
เออบางคนนอน
อา
ตีสี่ตีห้าไปแล้ว
โอ้ ไม่ธรรมดานะคุณตานะถ้าตื่นตีสี่ตีห้าไปหาหญ้าให้วัวนะ
อืม ไม่ใช่ตีสามครึ่งกันตื่นแล้วตีสามกว่าๆก็ตื่นแล้ว
อื ม ทำไมถึงได้อยากอยาก
คือไม่นอน
อยากไปแต่เช้าจังเลย
โอ้มันบางวันนอนตั้งแต่สามทุ่ม
ครับผม
เมื่อบางคนมันเขาไม่นอนเร็วนะ
อื
บางงานเลย
ม
แต่นี่นอนถ้าโดนเมียหนังโดยจบปิดโทรทัศน์นอนอย่างเดียว
นอนเสร็จแล้วก็ตื่นเช้าด้วยโอ้
อืม ตื่นมาก็ต้มน้ำกินกาแฟแล้วก็ออกรถไปเลยบางวันเมียไม่รู้เลยครับเมียยังนอน
แก อ๋อ ครับผม แสดงว่าคุณตาพอมีหญ้าได้เกี่ยวอยู่นะ
เออก็พอมีอยู่ก็เอาลูกหลานเนาะเนาะเอาขี้วัวขี้วายนี่แหละไปใส่ไว้อ่ะ
อืม ขี้วัวตรงนี้นะ
เนอะเออนู่นๆใส่กระสอบไว้ยังไม่ได้ออกไป
โอ้ เยอะเหมือนกันนะคุณตานะ
เออแต่ยังไม่ได้ออกไปใส่หลานก็บอกเอามาใส่เลยอยากเกี่ยวกี่กี่โมงกี่ยามก็หลานไม่ว่าหรอก
อ๋อ ครับผม
คือวันนี้พวกหลานก็มีมีภาระเยอะ
อืม
ลูกหลาน
ครับผม
เขามีที่ทางเยอะลูกลูกป้านะ
ครับผม
อยู่บ้านศรีราชา
อืม แสดงว่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเนาะ
ครับ
ไม่ได้เน้นว่าจะขาดทุนหรือกำไรนะ
เออตอนนี้ไม่ได้คิดตรงนั้นหรอกว่าเลี้ยงไว้ไว้นั่นแหละตอนนี้คิดถึงอนาคตลูกเนาะ
โอ้ ผมชอบคำพูดนี้นะ
เออคิดถึงลูกว่าเออตอนนี้ลูกกำลังทำมาหาไอ้คนเล็กก็หาเงินส่งว่ารถอยู่
ครับผม
ราคารถเจ็ดแปดแสนนะไม่ใช่เล่นนะวันนี้เป็นล้านมั้งไม่รู้รถ
อื ม ครับ ครับผม
แปดแสนแล้วประกาศไปเป็นล้านมั้งก็ไม่รู้เออ
อืม พ่อแม่ก็ต้องช่วยเต็มที่เลยนะ
เออก็แต่แกก็ไม่อยากให้เดือดร้อนหรอกว่าเออพ่อมันต้องเดือดร้อน
แต่เราก็ทำหน้าที่ของเรานะ
เออทำหน้าที่
อืม ผมว่าดีนะ
บางทีเขาก็โทรมานะว่าเออมีตังค์ใช้ไหมพ่อ
อา คำพูดนี้ดีนะ
เออผมพูดกับแม่อยู่
อา
เออเออแม่ว่าเออและเองมีงวดตังค์ส่งงวดรถไหมต้องถามกลับเราไม่ถามมันเรื่องไม่รู้เรื่องอีก
อา เดี๋ยวกลัวว่าเขาไม่มีเนาะ
เออกลัวเออกลัวเขาไปอยู่กินลำบากเลยง่าย
ครับผม
เขาทำงานแต่ละวันเขาไม่ได้หยุดได้หย่อนเนาะ
อืม ครับผม
ปีหนึ่งบางทีก็เนเทศกาลเขากลับบ้าน
อ๋อ อันนี้ผสมพันธุ์ยังไงวัวที่คอก
วัวบางบางทีก็เอาไปผสมมั่งบางทีก็
ทุ่งนาเลย
ปล่อยไปให้เขา
อ๋อ
วัวที่อื่นวิ่งมาก็
เรียบร้อยเลย
ปล่อยเลยเออ
อ๋อ ครับผม
ไม่ได้คิดอะไรบางถ้าแต่ของคิดก็ให้อยู่
อืม ธรรมชาตินะคุณตานะ
นะครับปล่อยธรรมชาติ
แต่ดูสีผิววัวก็ถือว่าสะอาดนะคุณตานะ
เออก็ธรรมดา
เออใช้ได้นะ ได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมนี่?
ตอนนี้ก็เอาผูกแถวนี้แหละเนี่ยเลาะบ้านนี่แหละ
อ๋อ รอบ ๆ นี้นะ
เออ
ทำไมถึงได้เอาออกข้างนอกครับ?
คือมันอยู่ด้วยกันมันนี่มันต้องแย่งกินยังไงมันกินคนละที่
อืม อ๋อ
เพราะว่าไอ้สองตัวนี้ไม่ได้มัดไหมนี่ไอ้สองตัวนี้
ครับผม
แต่ตัวนี้มันได้กินเยอะหนูมันตัวอ้วนกว่าเขาอ่ะ
อืม ก็ต้องแยกกันกิน
ใช่ต้องต้องไอ้ตัวนี้ออกไอ้ตัวนี้ชนได้ทุกตัวเลยในท้อง ถ้าปล่อยเนี่ยมันอยู่ในคอกไม่ได้แล้ว
อ๋อชนเขากระจายเลยนะอ๋อ
มันตายเลยเออนี่ตัวเนี่ยเอก
ก็เลย
เขาหักหักนี่นะตัวแสบที่สุดนี่
อ่า <laughs> ก็เลยต้องเอาไปผูกข้างนอกนะ
เออเราเอาข้างนอก
อ๋อครับผม แต่
นั้นนทีก็ได้ได้ออกตัวหนึ่งสองตัว
แต่ว่าพอได้ออกอยู่
ใช่
แสดงว่าไม่เป็นโรคขาอ่อนแรงนะ
ใช่
ไม่ป่วยเนาะ
ใช่
อ๋อผมว่าดีนะ
พูดเฉย
ครับผม อ๋อมีรังอาหารฝั่งนู้นด้วย
ๆแล้วก็ เออให้เขากินอยู่ทางโน้นสองตัวกับลูก
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เรามันก็จะไปกินอยู่กับแม่นั่นนี่นี่นี่ตัวนั้นก็นี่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 ลูกตัวนั้นเลย
อืม ครับผม
เอาปูไหนวะวัวหนูวัวหนูอยากได้
อยากได้วัว
ให้ไปเออนู่นเขาเองเอาหญ้ามาให้อาปูหน่อย
<laughs>
<laughs> พูดเล่นกับหลาน
ครับผม
หลานมันยังเรียนอยู่เนาะ
อ๋อ
เด็กๆเนาะอยู่บ้านเปื่อยนี่แหละ
ครับผมแสดงว่าคุณตาก็มีความสุขนะ
ก็อยู่กับเมียกับพออยู่ได้
อืมเลี้ยงวัวก็มีความสุข
เออก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนหรอกแต่อยู่แถวนี้ก็บางคนกับบางคนเขามีงานค่ายทำด้วย
ครับผม
ผมก็ไปทำนู่นทำนี่
อืม
บางวันก็บอกเมียเขาก็ไปทำงานบ้างไปซ่อมข้าวให้คนอื่นเขาได้ทำงานได้
ครับผม คุณตาคิดว่าใช้ชีวิตคุ้มไหม
บางทีก็คุ้มบางทีบางวันก็ไม่คุ้มนะ เหนื่อยมากก็น้อยใจเหมือนกันนะ
อืม
มีนะบางคนไม่ เกือบท้อก็มี
ครับ
คนเรามีท้อมีบางทีก็ต้องคิดบางทีก็มีความมีกำลังใจมั่ง
อ๋อ
โทรไป มีลูกหลานโทรมาเออพอ อย่าน้อยใจ
อ่า โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยนะ
ลูกก็มีอยู่
อ่า กำลัง กำลังใจจากลูกนะ
ใช่ทุกวันนี้ก็อาศัยว่าลูกสุนสุดท้องก็
อ่า
พอมี
กำลังใจ
อืม
ครับพอเป็นที่พึ่งได้แล้วกันนะ
ก็ดึงได้
ครับผม
ถึงเขาจะมีภาระ แต่เมียเขาก็ทำงานดีลูกเขาเขาก็ทำงานดี
เขาดูแลกันดีเนาะ
ว่าตอนนี้ลูกกว่าจะถึงห้าสิบห้าพ่อตอนนี้หกสิบกว่าก็คิดเข้าใจ
<laughs>
คนเราต้องคิดนะ
เขาบอกว่าเขารอห้าสิบห้าจะกลับมาบ้าน
เอาก็โรงงานก็ได้แค่นั้นแหละห้าสิบห้าก็ต้องออกแล้วตอนนี้ก็มัน
อ๋อ
สามสิบเท่าไหร่ละ
ยังมีแรงทำนะ
เออเขามีแรง
ครับผม
เขากลับมาเขาก็พอ เขาก็นิสัยดีอยู่นะ
อ่า ครับผมแล้วคุณตาได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงไหม
ไม่มี มีแต่พันธุ์เก่าๆตั้งแต่สมัยตั้งแต่
ยุคเก่าๆนะ
ปู่ย่าทวดทวดมาเลย
วัวไทยบ้านนะ
เออมาตั้งแต่พ่อตาเนาะ
คิดไหมอยากจะซื้อไอ้ตัวใหญ่แดง
เออไม่เคยได้คิดเลยทุกวันนี้ไม่คิด
ๆเมื่อก่อนเคยมีมองไหมว่าอยากเลี้ยงจังเลย
ไม่เอาเลย
ทำไมไม่อยากเอา
เอาคือคือไม่เอาแล้วตัวใหญ่ๆเอามาทำไมมันมันเอาไว้ในคอกหรือมันก็ไม่ถูกกันเนี่ยเหมือนกันไอ้ตัวเล็กกับตัวใหญ่
อ่า
ก็เหมือนพวกเขาอยากได้แล้วแล้วแล้ววันนี้มันก็ต้องแบ่งไว้คนละคอกนะ
อ่า
ใช่
อ๋อ
ถ้าวัวพันธุ์ธรรมดามาเลี้ยงง่าย
ไอ้นี่นะ
อืม
ง่ายนี่คือง่ายไง
ง่ายง่ายนี่ง่ายแหละ ง่าย
อ๋อ
ปล่อยก็มันไปด้วยกันหมดแล้วนะ
อ่า
มันไม่ได้ไปคนละทางนะ
<laughs>
ถ้าหายตัวหนึ่งมันต้องร้อง
โอ้ดีนะเออ
นี่แต่หายตัวเนี้ยไม่ได้แล้ว
เออ
นี่
วันนี้ตามหาเลย
หกตัวเลยร้องหาเลย
<laughs> โอ้
เอาขนาดออกไม่มัด มองไม่เห็นแล้วร้องหาทั้งวันเลย
อืม
ต้องกลับมามันถึงจะมาหยุดร้องเลย
ครับผม มันง่ายคือมันดูอะไรกันนะ
เออเออดูแลง่ายเออกินง่าย
กินง่ายด้วย ผสมก็ง่าย
เออใช่
อืม
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวนี้มันคลอดออกมามีแต่ตัวผู้ไม่เคยได้ตัวเมียสักตัวเลย
โอ
นี่ตัว้นี้วัวกันนี่อายุเยอะแล้ว
ครับ ครับ กี่ปีแล้วคุณตา
โอ้ตั้งแต่พ่อตายังหนุ่มตอนนี้พ่อตาไปหมดแล้วแม่ยายก็ไปหมดแล้ว
อืม โอ้โห ถึงไหมสิบกว่าปีนี่
เออ โอ้ถึง
โอ้
นี่ไง ตอนนี้มันยังไม่มีลูกเล่นตอนนี้มันแล้วเนี่ยน่าจะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดเนี่ย